สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ ร่วมโลกทั้งเบิดเด้อครับเด้อ สวัสดี ทักทายยามมื้อเช้าพี่น้อง มื้อเช้าวันจันทร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ วันจันทร์เบิดมื้อเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้วันจันทร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ พี่น้อง สวัสดีเด้อ สวัสดีไปยังเอฟซีพ่อใหญ่สาย เพื่อนๆ ร่วมโลกทั้งเบิดแล้วครับ เอ้า พบกับพ่อใหญ่สายยูทูบครับ พบกับพ่อใหญ่สายยูทูบเด้อ มื้อนี้ก็ตื่นเช้ามาหลังจากกรีดยงกรีดยางแล้ว แล้วก็ซ้ำเช้าแล้วก็ดื่มกาแฟพี่น้อง เอากินเอาอยู่แบบสบายๆ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ท้องฟ้าก็เป็นสลัวสลัว พี่น้อง มีทรงมีหมอกมีควันละพี่น้อง ควันแด่ แล้วก็ฟ้าครึ้มๆ แต่ว่าตะเว็นก็แดงจึ่งขึ่งพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงเช้าอยู่ครับ 7 นาฬิกาพี่น้อง 7 นาฬิกา 7 นาฬิกาเด้อ 7 โมงเช้า มื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง พ่อใหญ่สายก็ได้เอามาขอสวัสดีเพื่อนๆ เอฟซี เพื่อนๆ ร่วมโลกทั้งเบิดนั่นล่ะครับ อยู่ไสก็เห็นกันเบิดแล้วเนาะครับเนาะ ซุมื้อนี้เฮาก็โลกไร้พรมแดนเด้ โลกไร้พรมแดน เทคโนโลยีซุมื้อนี้มันก็บ่ธรรมดา เห็นเบิดพี่น้อง ตามบ่ทันเลยล่ะ อันใดก็ได้ มีเบิด สวัสดีเพื่อนๆ ชาวเฟซ ชาวเรียว ชาวยูทูบ เพื่อนๆ ครีเอเตอร์ เพื่อนๆ กลุ่มใดก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าซุมื้อนี้มันเห็นกันเบิดแล้ว ฝาก พ่อใหญ่สายก็ฝากเด้อ ช่องยูทูบ พ่อใหญ่สายยูทูบครับพี่น้อง วิถีชีวิตก็อยู่กับฮั้วกับสวนครับพี่น้องเอ้ย ดื่มกาแฟพี่น้อง อ่ะ ดื่มกาแฟ คุยกันไป โซเลกันไปเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังหลายดอก พ่อใหญ่สายก็ได้ กาแฟเพื่อสุขภาพ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเนาะพากินกาแฟพี่น้อง อยากฮู้เด้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดพากินบอกได้เด้อ อยากฮู้ว่าผู้ใดพากินกาแฟ กินเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า เพิ่นพากินก็กินตั๊วพี่น้องเนาะ บำรุงสมอง บำรุงประสาท ว่าซั่นเพิ่นว่ามันมีคาเฟอีนเด้อพี่น้องเนาะ นี่มีคาเฟอีนเด้กาแฟ ก็กินไปซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดคนเฮา ก็มีกินมีนอนนะพี่น้องเนาะ มีกินมีนอน กินได้นอนหลับก็สบายแล้วพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่สายก็ฝากช่องยูทูบด้วยเด้อ เข้าไปแป้นยูทูบ พิมพ์ว่าพ่อใหญ่สายครับ วิถีชีวิตหั้นก็เกี่ยวกับงานทั่วไปล่ะพี่น้อง อยู่กับฮั้วกับสวน ก็อยู่เป็นเกษตรกรล่ะครับ ปกติงานหลักก็คือเกษตรกร งานเสริมก็คือทำหน้าที่เป็นสมาชิก อบต. พี่น้องของหมู่บ้าน บ้านพ่อใหญ่สายนี่ล่ะ เป็นตัวแทนของพี่ของน้อง ได้รับใช้พี่น้อง พี่น้องไว้วางใจ ให้เลือกให้ไปเป็น อบต. อบต. นี่ก็ 3 เดือน 4 เดือน ประชุมเทื่อหนึ่งพี่น้อง งานบ่ มันเป็นข้าราชการการเมืองท้องถิ่นเด้พี่น้อง หลังจากพี่น้องให้โอกาสเลือกเข้าไปแล้ว หน้าที่ของ อบต. เฮ็ดหยังหั้นกะ อันนั้นล่ะครับพี่น้อง นี่ละ เดี๋ยวพ่อใหญ่สายสิเว้าให้ฟังเด้อมื้อหน้า ว่าเฮ็ดอีหยัง มีหน้าที่ อบต. เฮ็ดอีหยังแด่ รายได้เป็นเงินเดือน ที่จริงเพิ่นก็บ่ว่าเงินเดือนดอกครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จะว่าเงินตอบแทน จริงๆแล้วก็เงินเดือนล่ะครับพี่น้อง ได้เท่าใด เดี๋ยวพ่อใหญ่สายสิเว้าให้ฟังเด้อ แล้วฝากลูกฝากหลาน ฝากน้องฝากนุ่งคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเข้ามารับใช้พี่ใช้น้อง เข้ามาเล่นการเมืองท้องถิ่นหั้นก็เตรียมไว้เด้อ พ่อใหญ่สายก็เป็นมาได้ 2 ปีกว่าแล้วพี่น้อง เขาได้เป็น อบต. มาก็ 2 ปีกว่าแล้วเด้ บัดนี้เหลืออีกปีกว่าพี่น้อง เหลืออีกปีกับ 10 เดือนเท่านั้นล่ะพี่น้อง ปีกับ 10 เดือน ก็เบิดวาระ อบต. อบต. ก็ดำรงตำแหน่ง หรือว่าเพิ่นว่าดำรงตำแหน่ง หรือเป็นได้ 4 ปีพี่น้อง 4 ปี ครบวาระแล้วก็เบิดหน้าที่ เลือกตั้งใหม่ครับพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ จั่งว่าฝากพี่ฝากน้อง หรือฝากลูกฝากหลานคนรุ่นใหม่ ถ้าอยากรับเลือกตั้ง ถ้าอยากเป็น อบต. ก็เตรียมเด้อ ลูกหลานเตรียมตัวไว้ ใกล้สิเบิดแล้วล่ะพ่อใหญ่สาย อบต. ทั่วประเทศก็พุ้นล่ะครับ มี 70,000 หมู่บ้านเด้พี่น้อง 70,000 กว่าพุ้นล่ะพี่น้อง 7,000 กว่าตำบล 700 กว่าอำเภอครับพี่น้อง แล้วก็บางตำบลหั้นกะ เพิ่นก็เป็นเทศบาล รวบรวมแล้วก็ถือว่าถัวเฉลี่ยกะ 70,000 คนแล้วครับ 70,000 80,000 คนพุ้นล่ะครับพี่น้อง สมาชิก อบต. มีรายได้เท่าใด แต่ละตำบล แต่มันก็บ่คือกันพี่น้อง เงินเดือนบ่เท่ากัน อยู่กับภาษีท้องถิ่น ภาษีจัดเก็บรายได้ของแต่ละตำบล เงินเดือนจะบ่เท่ากัน เงินตอบแทนจะบ่เท่ากันพี่น้อง มีสูงหลักหมื่นขึ้น แล้วก็บ่ถึงหมื่นพี่น้อง นั่นล่ะครับ พ่อใหญ่สาย เดี๋ยวมื้อหน้าสิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ฝากลูกฝากหลานผู้อยากจะเล่นการเมืองท้องถิ่น เข้ามารับใช้พี่ใช้น้อง เฮ็ดจั่งใดหั้นกะมีวิธีพี่น้อง พ่อใหญ่สายคอยสิเว้าให้ฟัง หลักการ เข้ามาเฮ็ดอีหยังแด่ หน้าที่ อบต. เดี๋ยวพ่อใหญ่สายเว้าให้ฟัง มื้อนี้ก็ขอฝากช่องยูทูบพ่อใหญ่สายเด้อ พ่อใหญ่สายยูทูบ เบิ่งแล้ววิถีชีวิตพ่อใหญ่สายหั่น กับพ่อใหญ่สายก็มีอยู่กับฮั้วกับสวนนี่แหละ แต่ว่าบัดนี้ก็งานหลักก็คืออยู่เป็นเกษตรกร งานสำรอง งานนั่นก็ถือว่าก็หาผลงานเรื่องการพัฒนาในตำบล ในหมู่บ้าน ในไสก็แล้วแต่ ไปเห็นภาพด้านการพัฒนาก็ด้านกีฬา ด้านสังคม หรืออีหยังก็แล้วแต่ แข่งกีฬงกีฬาครับ นำวัดนำวา งานกฐิน งานผ้าป่า พ่อใหญ่สายก็เอาเทป เอาวิดีโอมาลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง ผู้เพิ่นบ่เคยฮู้เคยเห็นก็มีพี่น้องเนาะ เพราะว่าคนเฮามันบ่คือกันเด้ บางเทื่อบ่มีโอกาสเห็น บ่มีโอกาสเบิ่ง หรือบ่มีโอกาส ซุมื้อนี้คนเฮาก็ตื่นเช้ามาก็เบิ่งแล้วครับ เบิ่งวิดีโอ เบิ่งโทรศัพท์นี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งเฟซ เบิ่งไลน์ครับ เบิ่งยูทูบครับ เบิ่งสาระ คนไทยเฮาบ่ว่าผู้ใดครับ มักอยากรู้เรื่องคนอื่นครับพี่น้อง เป็นหยังบ่จักมักเบิ่งคนอื่น เบิ่งเพื่อว่า พ่อใหญ่สายก็เบิ่งครับ เบิ่งยูทูบ เบิ่งเฟซ เบิ่งหยังก็แล้วแต่ เฮาก็เบิ่งแล้วก็เบิ่งเพื่อบันเทิงหรือเพื่อศึกษาแหละพี่น้อง ว่ามันซุมื้อนี้มันเฮ็ดได้เบิดพี่น้อง โทรศัพท์มันสามารถเรียนรู้ สามารถเบิ่งได้เบิดทุกอย่างพี่น้อง อยากเห็นหยังเบิ่ง พิมพ์หา เบิ่งได้เบิดพี่น้อง มาพี่น้องมา กาแฟก่อนเนาะ นั่นแหละครับ เล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวมื้อหน้าพ่อใหญ่สายก็สิเว้าเรื่อง อบต. ให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องรายได้ เรื่องหน้าที่ของ อบต. เฮ็ดอีหยังหั่นกะ พ่อใหญ่สายก็ค่อยสิเว้าให้ฟัง จนกว่าว่าพุ้นละ พ่อใหญ่สายได้ครบวาระแล้ว มันกะจั่งหนึ่งกับพี่น้อง ต่อไปกะให้ลูกให้หลานวางมือ สักกะท่านก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ คนเฮามันบ่แม่นยึดติดอยู่กับตลอด มันบ่ได้อยู่กับเฮาตลอด อันนี้พี่น้องเลือกเด้พี่น้องเนาะ อบต. บ่แม่นว่าเฮาสมัครแล้วสิได้เป็นโลดเด้พี่น้อง นั่นล่ะครับ เล็กๆน้อยๆ อย่าลืมกดบักกระดิ่ง กดซับสไครบ์พ่อใหญ่สายเด้อ ขอให้พี่ให้น้องเอฟซีพ่อใหญ่สาย หรือผู้ที่มาเห็นนี่ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ขอให้โชคให้หมานร่ำๆรวยๆเด้อ สวัสดีครับ